สวัสดีนักเรียนชั้นม.3 นะคะ แล้วก็นักเรียนทุกคนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาเฉลยข้อสอบท้ายบทที่เราได้สอบกันไปในเรื่องของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดี่ยวของห้องม.3/1 นะคะสำหรับข้อ1ใหญ่ค่ะคำสั่งบอกว่าให้พวกเราแสดงวิธีการหาคำตอบนะคะของ อสมการนี้นะคะ พร้อมกับให้พวกเราเขียนกราฟคำตอบของอสมการนะคะสำหรับข้อ1ค่ะ 2t บวก3มากกว่าหรือเท่ากับลบ27การแก้อสมการก็เหมือนกับการแก้สมการคือหลักการของเราคือย้ายทุกอย่างนี้ตัวแปรเครื่องหมายจะตรงกันข้ามใช่ไหมคะเพราะนั้นข้อนี้นะคะ ครูก็จะจัดการย้ายเลยนะคะครูจะย้าย บวก3ค่ะมาฝั่งนี้นะคะตัวเลขเหมือนกัน 2t ก็ยังอยู่มากกว่าหรือเท่ากับ ลบ27กลายมาเป็นจากบวกมาเป็นลบ นะคะกระทำกันให้เรียบร้อยนะคะติดหนี้แล้วติดหนี้อีกเป็นติดหนี้เพิ่ม30 บาทเราจะหา t ค่ะแล้วตัวเลขที่คูณอยู่กับ t หรือตัวแปรไม่ติดลบดังนั้นก็เป็นการย้ายข้างธรรมดาไม่เกิดการกลับเครื่องหมายเพราะนั้น t มากกว่าเท่ากับลบ30หารด้วย2ตัดทอนค่ะได้เท่าไหร่คะ15นะคะเพราะนั้น t มากกว่าเท่ากับติดลบไหมคะลบหารบวกนี่ ลบหารบวกนะคะนี่ลบหารบวกได้ลบนะคะได้ลบ15นะคะ อย่าลืมนะคะครูให้พวกเราเขียนนะคะเส้นกราฟคำตอบด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมตอบให้ครูด้วยนะคะพอเรามาวาดเส้นกราฟคำตอบนักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ0อยู่ตรงนี้15ก็ต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ จุดใส่เข้าไปโปร่งหรือทึบคะมีเครื่องหมายเท่ากับทึบ ขออภัยค่ะลบ15ลบ15นะคะ ลบ15ขออภัย นะคะ ลบ15ไว้นี่เลยแล้วกันเนาะสมมุติอันนี้เป็น0ก็ได้เนาะอยู่ฝั่งนี้นะคะทึบนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับไปทางไหนคะฝั่งนี้เป็นบวกฝั่งนี้เป็นลบนี่ไปทางนี้นักเรียนอย่าลืมนะคะนี่คือเซตคำตอบทั้งหมดดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือเท่าไหร่คะ คำตอบของข้อนี้คือนะคะ คำตอบของ อสมการนะคะ 2t บวก3มากกว่าหรือเท่ากับลบ27คือ จำนวน จริงทุก จำนวน ที่ มากกว่าหรือ เท่ากับลบ15นะคะพอเอาไปแทนแล้วจะทำให้อสมการเป็นจริงทั้งหมดที่อยู่ในเซตนี้ตั้งแต่ลบ15เป็นต้นไปจนถึง infinity นะคะ ทีนี้มาดูข้อที่2นะคะข้อ 1.2 โจทย์บอกว่า3นะคะคูณกับนะคะในวงเล็บ4ลบ k น้อยกว่าเท่ากับ9นะถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องแจกแจงวงเล็บเข้าไปก่อนใช่ไหมคะหรือเราพูดง่ายๆคือการแตะวงเล็บเข้าไปสลายวงเล็บนะคะ3คูณ4ได้อะไรคะ3คูณ4ได้12 3คูณลบ k ได้ลบ 3k น้อยกว่าหรือเท่ากับ9ย้ายข้างปกติค่ะ12จากบวกย้ายมา ลบนะคะลบ 3k ก็เอาลงมาดำเนินการฝั่งนี้ค่ะ9ลบ12ได้ลบ3ทีนี้เราอยากหา k ตัวเดียว เราจะย้ายฝั่ง แต่นะคะ ตัวเลขที่คูณอยู่กับ k เนี่ยก่อนจะย้ายไปเพื่อหาคำตอบไปหานะคะติดลบดังนั้นย้ายมาหารเหมือนเดิมแต่ต้องเกิดการกลับเครื่องหมายเป็นลบ3ส่วน3เหมือนเดิมส่วนลบ3เหมือนเดิมลบหารลบคำตอบเป็นบวกนะคะ3 1ได้3ดังนั้น k มากกว่าเท่ากับ1วาดเส้นจำนวนให้ครูเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวาดนะคะ0เป็นตัวแบ่งแล้วกัน1อยู่ฝั่งนี้เนาะฝั่งบวกเนาะนี่ฝั่งบวกนี่ฝั่งลบนะคะโปร่งหรือทึบคะมีเครื่องหมายเท่ากับทึบนะคะคือรวม1ด้วยนะคะมากกว่าไปฝั่งทางบวกค่ะไปจนถึง infinity นะคะตัวเลขทุกตัวตั้งแต่1เป็นต้นไปมาแทนในอสมการนี้เป็นจริงทั้งหมดทำให้อสมการเป็นจริงหรือเป็นคำตอบของอสมการดังนั้นนักเรียนตอบครูเหมือนเดิมค่ะ คำตอบของอสมการนะคะ3ในวงเล็บ4ลบ k น้อยกว่าเท่ากับ9คือนะคะ จำนวนจริง ทุก จำนวน ตั้งแต่1นะคะ ขึ้นไปก็ได้เนาะหรือเป็นต้นไปเนาะได้หมดค่ะนะคะที่เราจะบอกความหมายของเซตคำตอบนี้ทั้งหมดนะคะตั้งแต่1ไปจนถึง infinity นำตัวเลขใดมาแทนก็ได้ในนี้จะทำให้อสมการนี้เป็นจริงทั้งหมดนะคะ ต่อมาข้อ 1.3 นะคะข้อนี้จะเป็นการแก้แบบเครื่องหมายไม่เท่ากับซึ่งหลักการของเราก็คือการแก้ให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับนะคะ วิธีทำ3ส่วน 2m บวก7นะคะเปลี่ยนเป็นเท่ากับก่อนเท่ากับ10เราจะหานะคะ ตัวที่ m ตัวใดที่มาแทนแล้วทำให้อสมการนี้ไม่เท่ากับ10แต่เราจะแก้แบบเท่ากับนะคะ เราย้ายอะไรไปก่อนคะ ย้ายบวก7จากบวกมาเป็น ลบนะคะก็ได้3ฝั่งนี้3ส่วน 2m ย้ายอะไรไปก่อน ให้เหลือ 3m ย้าย2จากหารมาเป็น คูณนะคะ ได้เท่าไหร่คะ 3m เท่ากับ 6m ค่ะ m คูณกับ3ย้าย3จากคูณมาเป็น หารตัดได้2ดังนั้น m เท่ากับ2แต่ข้อนี้ เราแก้แบบอสมการเครื่องหมายไม่เท่ากับ คือเราต้องการค้นหาค่ะวิธีการทำไมเราเปลี่ยนเป็นเท่ากับเราจะค้นหาตัวที่มาแทนแล้วทำให้มันเท่ากัน แล้วเราจะไม่เอาตัวนี้ เพราะถ้าตัวนี้มาแทนในอสมการโจทย์ของเราจะทำให้เท่ากับ10ซึ่งเราไม่ต้องการซึ่งเราก็ค้นแล้วว่า ตัวเนี้ยทำให้ไม่เท่าดังนั้นเราไม่เอาเพราะนั้นตัวเลขทุกตัวนะคะ ที่ เป็นจำนวนจริงเนี่ยมาแทนได้หมดเลยนะคะมันจะทำให้อสมการนี้เป็นจริงคือไม่เท่ากับ10แต่ต้องยกเว้น2ที่ถ้าแทนแล้วจะเป็นจริงมันจะทำให้เท่ากับ10นะคะดังนั้นเวลามาเขียนเซตคำตอบนะคะ0อยู่ตรงกลางแบ่งระหว่างจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบเนาะบวกลบนะคะ2อยู่ฝั่งนี้นะคะโปร่งหรือทึบคะโปร่งเพราะ เราไม่เอานะคะนี่ คำตอบคือทุกตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ทศนิยมเศษส่วนได้หมดเลยตั้งแต่ลบ infinity ถึง infinity แต่ไม่เอา2นะคะยกเว้น2ดังนั้นเวลาตอบค่ะ คำตอบ ของอสมการอะไรคะ3ส่วน 2m บวก7ไม่เท่ากับ10คือ จำนวน จริงทุก จำนวน ที่ ไม่ เป็น 2 ได้หมดเลยค่ะทุกตัวในโลกหน้านี้จำนวนยกเว้น2ที่ถ้าแทนแล้วจะทำให้อสมการนี้มันเท่ากับ10มันจะเป็นจริงใช่ไหมคะ เนี่ยแต่เราไม่ต้องการให้มันเท่านะคะไม่ต้องการให้มันเท่าพอเป็น2มันจะเท่า โอเคไหม พอเป็น2แล้วมันจะเท่าแต่เราไม่ต้องการให้มันเท่าเพราะนั้น2จึงไม่เอาแต่วิธีการแก้เราแก้แบบค้นหาตัวที่เราจะไม่เอาโอเคนะคะ ทีนี้มาเป็นโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ค่ะเป็นเกี่ยวกับร้านขายดินสอนะคะแล้วครูก็ให้เขียนแบบ4 step เนาะการแก้อสมการนักเรียนจะได้ เห็นกระบวนการแก้ปัญหาอย่างเป็น step ไปซื้อดินสอมาเพื่อขายจำนวนหนึ่งค่ะนี่สิ่งที่เราไม่รู้ผ่านไป1สัปดาห์นะคะขายดินสอได้3ส่วน4หรือ3ใน4ของที่ซื้อมาหรือของที่มีแล้วก็ไปซื้อมาเพิ่มอีกค่ะ125แท่งเพราะว่าร้านดินสอมีอยู่ตอนนี้อย่างน้อย180แท่ง นะคะจงหาว่าเดิมร้านค้าซื้อดินสอมาอย่างน้อยกี่แท่ง วิธีทำค่ะขั้นตอนแรกเลย พออ่านโจทย์ปั๊บกำหนดสิ่งที่โจทย์ถามให้เป็นตัวแปรกำหนดอะไรคะกำหนดว่าเดิมนะคะร้านค้าซื้อ ดินสอ มา x แท่งใช่ไหมคะ มา x แท่ง หลังจากนั้นไล่กลับไปอ่านโจทย์ใหม่แล้วเขียนเงื่อนไข ซื้อมา x แท่ง แล้วขายไปเท่าไหร่คะ ขายคือลบออกไปจากที่มี3ส่วน4ของที่มีคือ x ที่ซื้อมา3ส่วน4ของ x แล้วไปซื้อมาเพิ่มคือบวกเพิ่ม125หลังจากนั้นพบว่ามีดินสออยู่อย่างน้อยคำว่าอย่างน้อยคืออะไรมากกว่าหรือเท่ากับ180แท่งเนี่ยค่ะได้อสมการออกมาแล้วดังนั้นเราก็พิจารณาแก้ได้เลยนะคะ ย้ายอะไรไปก่อนย้าย125ไปก่อนจากบวกมาเป็นลบฝั่งนี้เรากระทำกันก่อนเลยก็ได้นะคะ x สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x คือ1ค่ะเพราะนั้นเราจะเอา1ลบ3ส่วน4ทำให้ส่วนเท่ากันก็คือเป็น4ส่วน 4x นะคะ4ส่วน4คือ1ลบ3ส่วน4เพื่อให้ส่วนเท่ากันนะคะฝั่งนี้ก็มากกว่าเท่ากับ180นะคะลบ125อ่ะโอเคกระทำกันไปเรื่อยๆ4ลบ3ได้1นะคะก็ได้เป็น 1x ส่วน4ก็คือ x ส่วน4นั่นเองอันนี้ลบกันได้เท่าไหร่คะได้55ใช่ไหมดังนั้นฝั่งนี้ก็คือเหมือนเป็น x ส่วน4นั่นเองมากกว่าเท่ากับ55นะคะเราอยากหา x ค่ะซึ่งเรากำหนดไว้ว่า เป็นจำนวนดินสอที่เดิมร้านค้าซื้อมานะคะอยากหา x ย้าย4จากหารไปเป็นคูณค่ะเป็น55คูณ4 5 4 20นะคะ5 4 20ได้เท่าไหร่คะ220ใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนมาวาดเส้นจำนวนนะคะ นี่เส้นจำนวนของ ดินสอที่ซื้อมานะคะ0 220เนี่ยเขียนคร่าวๆอยู่ฝั่งบวกเนาะ นี่โปร่งหรือทึบคะ ทึบไปทางไหนคะมากกว่าไปฝั่งบวกจนถึง infinity แต่ตอนนี้เราพูดถึงอะไรคะ จำนวนดินสอ แน่นอนต้องเป็นจำนวนเต็มบวกฉะนั้นใช่ไหมคะทีนี้ สิ่งที่ครูถามคือมันจะไม่เหมือนโจทย์ธรรมดาที่ตอบว่าทุกจำนวนตั้งแต่จำนวนนี้เป็นต้นไปตั้งแต่220เป็นต้นไปแต่สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรคะร้านค้าซื้อดินสอมาอย่างน้อยกี่แท่งอย่างน้อยที่สุดของเซตคำตอบนี้คือเท่าไหร่คะคือ220แท่งค่ะดังนั้นตอบนะคะ เดิมนะคะร้านค้าซื้อ ดินสอ มาอย่างน้อยนะคะ220แท่งค่ะ โอเคนะคะ